ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะก็อยู่กับผมนุกเกอร์นะครับผมเป็นตัวแทนจากบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งมอบบ้านสวยๆหนึ่งหลังนะครับผมเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับผม ฟังก์ชันด้านในนะครับผมก็จะมีสามห้องนอนนะฮะสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งโซนโรงจอดรถนั่นเองนะครับผม ตัวบ้านนะฮะก็จะมีความกว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า คูณ เก้าจุดห้า เมตรนะครับผมฟังก์ชันด้านในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูเลยนะครับอ่าในส่วนของชั้นครึ่งนะครับผมก็ทางบริษัทก็จะยกให้กับลูกค้านะครับผมในในบ้านหลังนี้นะฮะอยู่ที่หกสิบเซนนะครับผมเราก็จะได้อ่าบันไดนะครับผมทั้งหมดสามขั้นนั่นเองนะครับผม อ่าในส่วนของหน้าบ้านนะครับเราก็จะตกแต่งเสานะครับผมด้วยหินทรายชนิดพิเศษนะครับผมตัวนี้ลูกค้าจะซื้อเข้ามาให้บริษัทติดตั้งให้นะครับผมด้านบนนะครับก็จะติดไฟกิ่งนะครับผมทั้งหมดสองตัวนะครับผมอ่าซ้ายขวาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน ในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะครับผมก็จะมีความกว้างนะครับผมอยู่ที่สามเมตรนะฮะลึก อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร ในส่วนของฝั่งขวามือของผมนะครับผมก็จะเป็นระเบียงเหมือนกันนะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า ความลึกของเขาอยู่ที่หนึ่งเมตรนะฮะตรงนี้นะผมเป็นราวกันตกแบบเหล็กนะผมเป็นเหล็กกล่องนะผมทาสีดำหรือสีขาวก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับเราก็จะมาเจอกับ ประตูนะผมประตูใหญ่ๆเลยนะผมตัวนี้นะผมเป็นประตูสี่บานแล้วก็เลื่อนสไลด์เปิดเข้าไปด้านในนะผมสองบานกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวตามผมเข้ามาด้านในกันเลยนะครับ พอเราเดินเข้ามานะผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับห้องโถงนะครับผมห้องโถงห้องนี้นะครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรนะฮะความลึกของเขาอยู่ที่สามเมตรนั่นเองนะครับผม ด้านบนนะครับผมก็ จะพิเศษหน่อยนะผมเป็นฝ้าหลุมนะครับผมฝ้าหลุมซ่อนไฟสอง step เลยนะครับผม ในส่วนของความสว่างนะครับผมดาวไลท์ทั้งหมดนะฮะในโซนห้องโถงเราก็ติดตั้งให้ทั้งหมดห้าดวงนะครับผมแล้วก็ติดไฟระย้าอยู่ที่ตรงกลางนะครับผมในส่วนนี้จะเป็นส่วนต่างที่ลูกค้าจะซื้อเข้ามานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกันนะครับผมอ่าห้องนอนห้องที่หนึ่งนะฮะจะติดอยู่กับห้องโถงนะครับผมห้องนอนห้องนี้ก็จะมีความกว้างนะครับผมอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะฮะความลึกของเขาอยู่ที่สามเมตรนั่นเองนะผมอ่าด้านหลังนะครับผมก็จะติดตั้ง หน้าต่างบานเลื่อนนะผมเป็นเลื่อนสลับสองบานนะผมในส่วนของด้านซ้ายมือของผมนะครับผมก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนเหมือนกันนะครับผมอ่าหน้าต่างบานเลื่อนสลับสองบาน อ่าในส่วนของความสว่างนะผมด้านบนนะฮะเราก็จะติดตั้ง ไฟดาวไลท์ให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับผมแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไฟซาลาเปานะครับผม ห้องนี้นะเราก็จะ standby สายแอร์ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดกล่องไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูห้องถัดไปกันนะครับถัดมาเล็กน้อยนะผมก่อนที่เราจะขึ้นไปดูชั้นสองแล้วก็ห้องครัวด้านล่างนะผมเราเนี่ยจะมาดูห้องน้ำห้องที่หนึ่งกันก่อนนะครับผมห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรลึก หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับ พอเราเข้ามานะฮะเราก็จะมาเจอกับโซนแห้งนะครับผมโซนแห้งนะฮะเราก็ติดตั้งอ่างล้างหน้าเป็นแบบแขวนให้กับลูกค้านะผมพร้อมติดตั้งไอ้กระจกเงานะครับผมพร้อมใช้งานเลยถัดมาเล็กน้อยนะฮะเราก็มาเจอกับชักโครกนะครับผมตัวนี้พร้อมใช้งานนะฮะลูกค้าเลือกเป็น American Standard นั่นเองนะครับผม ถัดมาอีกเล็กน้อยเราก็จะมาเจอกับโซนเปียกแห้งนะครับผมตัวนี้ทางบริษัทก็ก่อเป็นผนังให้กับลูกค้านะครับผมในส่วนของงานกระเบื้องหรือ สุขภัณฑ์ต่างๆลูกค้าสามารถ เลือกแล้วก็ไปช้อปปิ้งได้นะผมจะซื้อเข้ามาได้อยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้ให้นะครับมาเรามาดูโซนเปียกกันโซนเปียกนะผมในส่วนของฝักบัวลูกค้าเลือกเป็น rain shower นั่นเองนะครับผมพร้อม standby เครื่องสายทำน้ำอุ่นนะครับผมติดบล็อกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าถัดมาเล็กน้อยอยู่ขวามือของผมนะฮะก็จะเป็นที่วางสบู่ที่วางแชมพูต่างๆลูกค้าก็ซื้อแบบตัวนี้แล้วก็มาให้ทางบริษัทติดตั้งให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นที่แขวนผ้าขนหนูนั่นเองครับ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปดูชั้นบนกันนะครับผม อ่าถัดมาเล็กน้อยนะฮะเราก็จะมาเจอกับบันไดนะผมบันไดตัวนี้นะผมด้านข้างเราก็ติดตั้ง ราวกันตกนะผมเป็นแบบเหล็กกล่องทาสีดำหรือสีขาวก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะผมสามารถเลือกได้นะครับ เดินขึ้นมาเล็กน้อยนะผม ระหว่างห้องนะผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับ ห้องน้ำแล้วก็ด้านขวามือของผมนะฮะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองซึ่งอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงซ้ายมือของผมก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สามซึ่งอยู่ด้านซ้ายนะครับผมเป็นหลังบ้านนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูห้องนอนนะผมเรามาดูห้องน้ำกันก่อนนะผมซึ่งห้องน้ำตรงนี้นะจะอยู่ตรงกลางนะผมของชั้นสองนะฮะ ห้องน้ำนะผมพอเราเดินเข้ามานะผม เราก็จะมาเจอกับห้องน้ำที่มีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า ความลึกของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม อ่าโซนเปียกแห้งนะครับโซนแห้งนะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับอ่างล้างหน้านะครับผมตัวนี้เป็นอ่างแบบแขวนนะครับผมพร้อมติดตั้งนะครับผมแล้วก็ติดกระจกเงาให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมถัดมาเล็กน้อยนะเราก็มาเจอกับชักโครกนะครับผมตัวนี้พร้อมใช้งานนะฮะลูกค้าก็เลือกเป็น American Standard เหมือนเดิมนะผมอ่า ถัดมาเล็กน้อย มาเจอกับ ที่กั้นเปียกแห้งอีกแล้วนะครับผมตัวนี้บริษัทก็ก่อเป็นผนังให้นะครับผมอย่างเช่นเคยนะผมตัวกระเบื้องและสุขภัณฑ์ลูกค้าสามารถเลือกซื้อแล้วก็จัดเข้ามาได้อยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้นั่นเองนะครับผมอ่าเข้ามาอีกเล็กน้อยเรามาเจอกับฝักบัวนะผมตัวนี้เป็น rain shower นะครับผมแล้วก็ที่เห็นเป็นสายไฟตัวนี้นะผมเป็นสาย standby เครื่องทำน้ำอุ่นนะผมเพราะว่าลูกค้าจะติดตั้งเร็วๆนี้นั่นเองเราก็เลยไม่ได้ติดเป็นบล็อกไว้ให้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่วางสบู่แล้วก็แชมพูก็เป็นเหมือนกันนะผมยิงเก็บด้านข้างนะผมติดตั้งอยู่ด้านข้างนะผมพร้อมติดตั้ง ที่แขวนผ้าขนหนูนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปดูห้องนอนห้องที่สองกันเลยนะครับผม ปึ๊บเปิดประตูเข้ามานะผมเราก็จะมาเจอห้องนอนห้องที่สองซึ่งอยู่ด้านหน้านะครับผมห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรคูณสามเมตรนั่นเองครับผมอ่า ด้านซ้ายมือนะครับผมก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับสองบานนะครับผมส่วนด้านหน้าบ้านนะครับผมขวามือของผมนะฮะก็จะเป็นหน้าต่างบานผลักนะครับผมสองบานรับลมเย็นๆเลยนะครับผมแล้วก็มีพิเศษขึ้นมาหน่อยจะเป็นประตูออกไประเบียงด้านหน้าครับตามผมมาครับ ระเบียงตรงนี้นะครับผมเราพอเราออกมานะครับผมเราก็จะได้รับบรรยากาศแล้วก็ ตรงข้ามกับบ้านลูกค้านะผมก็จะเป็นสระสระน้ำนะผมเป็นสระน้ำหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะครับผมเรากันตกตรงนี้นะผมก็จะติดตั้งเป็นเหล็กกล่องนะผมแล้วก็ทาด้วยสีดำนะครับผม ระเบียงตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะครับผมความลึกอยู่ที่หนึ่งเมตรนั่นเองนะครับผมอ่า มาเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนห้องที่สามกันนะครับผม สำหรับห้องที่สามก็จะอยู่ด้านหลังนะครับผม ห้องนอนห้องที่สามนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สาม เมตรนั่นเองนะครับผม ขวามือของผมก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับสองบานนะครับผมเปิดรับลมนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมหรือว่าหลังบ้านนะผมก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับเหมือนกันนะผมรับลมสองบานแบบนี้นะครับผม ในส่วนของแสงสว่างนะผมด้านบนของเราก็จะติดไฟ ดาวไลท์ให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับผมส่วนตรงกลางก็จะเป็นไฟซาลาเปานั่นเองนะครับผมตัวแบบนี้จะมีทุกห้องนะครับผมแล้วก็พร้อม standby สายแอร์อยู่ด้านบนให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปดูห้องครัวกันเลยนะครับ พอเราลงมาแล้วนะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอบันไดทั้งหมดสามขั้นนะครับผมเพื่อที่จะลงไปในโซนของห้องครัวนะครับผมตามผมมาเลย สำหรับห้องครัวนะครับผมก็จะมีความกว้างนะครับผมอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะฮะความลึกของเขาก็อยู่ที่ สาม เมตรนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวให้กับลูกค้าพร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของบานนะครับผมตัวนี้ลูกค้าสามารถจะซื้อเข้ามาได้นะผมอยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้นะครับผม อ่าสำหรับซิงค์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานสองหลุมนะครับผมบริษัทก็แถมให้นะฮะ ถัดมาเล็กน้อยเราก็จะมาเจอกับเตาแก๊สนะครับผมเตาแก๊สตัวนี้นะผมเป็นของลูกค้านะผมจะซื้อเข้ามาบริษัทก็ติดตั้งให้นะผมพร้อมฮูดดูดควันนะครับผมตัวนี้ผมอยากจะ แจ้งเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมแจ้งพี่ๆด้วยว่ากรณีเป็นบ้านชั้นครึ่งนะผมถ้าเราจะติดตั้งฮูดดูดควันนะผมก็อยากให้ดูเป็นตัวอย่างนะผมว่ามันมันจะไม่สูงมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะผมก็จะเป็นกระเบื้องป้องกัน คราบมันนะครับผมเพื่อที่จะเราจะทำความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าในส่วนของแสงสว่างนะผมด้านบนนะฮะเราก็ติดตั้งไฟดาวไลท์ทั้งหมดสี่จุดนะผมแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไฟซาลาเปานั่นเองนะครับผม ถัดมาด้านหลังนะครับผมเราเนี่ยก็จะเป็น ประตูสำหรับออกไปโซนซักล้างนะครับมาตามผมมาเลย สำหรับ ด้านหลังนะผมก็จะเป็นซักล้างนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะครับลึกสองเมตรนั่นเองนะฮะตัวนี้เราก็ standby ก๊อกน้ำไว้ให้กับลูกค้านะผมแล้วก็พร้อมไฟด้านบนนะครับผมเพื่อที่จะเปิด ทำกิจกรรมต่างๆนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรา standby ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟตัวนี้ก็ทำเป็นบล็อกกันน้ำไว้ให้กับลูกค้านะครับผมเอาไว้ติดตั้ง เครื่องซักผ้านั่นเองครับผมแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะผมก็ปูกระเบื้องให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยจะได้แบบไม่สกปรกไม่ไม่เลอะไม่เปื้อนนะครับ ถัดมา เล็กน้อยนะครับผมเราก็จะมาเจอประตูสำหรับออกด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับผมเราก็พอเปิดออกมาจะมาเจอกับโซนโรงจอดรถนั่นเองนะครับผมสำหรับโรงจอดรถนะครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตร ความลึกของเขาอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตร นั่นเองนะฮะด้านข้างนะครับผมเราก็ตกแต่งเสาโชว์นะครับผมด้วยเสาใหญ่เลยแบบนี้นะครับผมทั้งหมด สาม เสานะครับผมตัดด้วยบัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเราก็ standby ปลั๊กไฟสำหรับเสียบกรณีลูกค้าจะล้างรถหรือว่า นั่งปาร์ตี้อยู่ โซนโรงจอดรถได้นะครับผมทั้งหมด สอง จุดนะครับ ตรงนี้ก็ ติดปลั๊กไฟให้เป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของแสงสว่างนะครับผมก็ติดตั้งเป็นไฟดาวไลท์ให้ทั้งหมด สี่ จุดเลย นั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับการรีวิวส่งมอบบ้านปัญญาชั้นครึ่งนะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามแฟนเพจเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนะครับผมถ้าใครสนใจนะผมสามารถ add ไลน์หรือว่าโทรอยู่ใต้ description ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากติดต่อโดยตรงก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะผมบ้านหลังหน้าจะเป็นหลังไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ